สวัสดีเบล เอ้ย ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ มุก5 บาท 10 บาท อ่ะ พวกเธอ วันนี้นะคะ พี่นุชจะมาพาทำโยคะหน้าแบบง่ายๆ ทำด้วยตัวเองได้ที่บ้าน สนใจไหม เดี๋ยวทารอบดวงตาก่อน ใต้ตาดำมาก ก่อนอื่นเลย ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังว่า ปกติอ่ะ ฉันจะตื่นประมาณ 5:30 ใช่ไหม แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน มาสวดมนต์ กว่าจะเสร็จก็ประมาณเกือบ7 โมงเนาะ กว่าจะสวดเสร็จฉันสวดมหาเมตตาใหญ่อะแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ อธิษฐานจิตขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ มันก็ยาวหน่อย กว่าจะเสร็จก็7 โมง ทีนี้ เมื่อเช้าอ่ะ โครงการคนละครึ่งของลุงตู่ เขาก็เริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่7 โมงใช่ป่ะ และรอบที่แล้วอ่ะ ฉันก็ไม่ทัน รอบที่แล้วฉันก็ไม่ทัน ฉันก็เลย อันนี้เดี๋ยวจะนวด เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำโยคะหน้า มันจะมีการนวดใช่ไหม พี่นุชจะลงเป็นน้ำมันวิตามินอีก่อนนะคะ โอ๊ย ดึงไม่ออก ฉันก็ไม่สวดมนต์วันหนึ่ง ดึงไม่ออก ปากกัดเลยค่ะ <laughs> ฉันก็ไม่สวดมนต์วันหนึ่งเพื่อที่จะลงทะเบียนให้ทัน พอ6 โมงปุ๊บ ก็เข้าเว็บเลยค่ะ เข้าเว็บไซต์แล้วก็ ลงทะเบียน พอลงเสร็จปุ๊บ ก็รอ SMS รอ เขาเรียกอะไรนะ รหัสอะรอรหัสที่เขาจะส่งมาทางเบอร์ หมายเลขโทรศัพท์เราอะ พอก็รอนานอะ เป็นนาทีเลยเนาะ ทีนี้ส่งมาอีกทีนึง บอกว่าเต็มจ้ะ รหัสไม่ส่งมา แต่ขึ้นว่าเต็มเฉยเลย ยังไม่ทัน 6:10อ่ะ โอ้โห ชีช้ำสิคะ อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ง้อหรอกลุง โถ่เอ้ย คือไม่ได้ก็จะเอาก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ก็ต้องไม่เอาแหละ อ่ะ ช่างมันปล่อยไป อ่ะ ทีนี้นะ ท่าแรกนะคะ ให้กำหมัดลักษณะแบบนี้ และเอาตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย ตรงที่เป็นสันเนี่ย ค่อยๆลากจากตรงกลางมา ตัวนี้จะช่วยลดริ้วรอยที่หน้าผากนะคะ ทำ5ครั้งนะคะ เบาๆนะ ไม่ต้องลากแบบ ไม่ต้องกดน้ำหนักแรง 5ครั้งนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะช่วยลดพวกริ้วรอยแล้วก็ถุงใต้ตา กางนิ้วออกมา2นิ้วแบบนี้ ดึงออกไปที่ เขาเรียกอะไรตีนผมใช่ไหม 5ครั้งเหมือนกัน ท่าต่อไปนะคะ ก็คือให้เรา หันหน้าประมาณนี้ นะคะ หันแค่ คือนั่งตัวตรงนะ พยายามนั่งให้ตัวตรงหลังตรง แล้วก็หันแค่พอตึงคอนะคะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นประมาณ 45 องศา นับ 1 ถึง 5 ลง แล้วกลับ ทำ5ทีเหมือนกันนะคะ อุ้ย อุ้ย คือชาร์จแบตอยู่ อ่ะ นะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกัน อันนี้พี่นุชจะทำให้ดูข้างละ3ทีนะคะ แต่ปกติก็คือทำ5 เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวไปเนาะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าสุดท้ายก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ลดริ้วรอยบริเวณแก้มนะคะ เมื่อกี้ลด เขาเรียกว่าอะไร ลดริ้วรอย ลดเหนียงบริเวณคอนะคะ ต่อไปลดริ้วรอยบริเวณแก้ม ร่องแก้มนะคะ ให้สูบลมหายใจเข้าไปให้ เต็มแล้วค่อยๆปล่อย ออกทางปากนะคะ ทำ5ครั้งเหมือนกันนะ อันนี้เป็นท่าโยคะง่ายๆนะที่ เราสามารถทำเอง ได้ทุกวันที่บ้านนะคะ แล้วก็ นึกขึ้นได้ตอนไหนก็สามารถทำได้ตลอดนะคะทั้งวันนะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้านะเหมือนให้ใบหน้าเรา ได้ออกกำลังกายเนาะสังเกตเวลาที่ร่างกายเราที่เวลาเราออกกำลังกายใช่ไหมเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงฟิตเฟิร์มนะคะไม่หย่อนคล้อยผิวหน้าก็เหมือนกันอย่างพี่นุช พี่นุชจะเป็นคนที่ เมื่อก่อนพี่นุชเคยอ้วนอย่างที่รู้กันนะคะอย่างที่พี่นุชเคยลงรูปให้ดู ทีนี้ พอพี่นุชมาผอมปุ๊บเนี่ยแล้วประกอบกับอายุเยอะเนาะ40กว่าแล้วเนี่ยร่างกายมันก็ผลิตคอลลาเจนน้อยลงใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผิวมันก็จะค่อนข้างหย่อนคล้อย นอกจากครีมที่พี่นุชใช้ทุกวันแล้วนะ ตัวช่วยหนึ่งที่พี่นุชทำเรื่อยๆทำเป็นประจำก็นั่นแหละท่าบริหารง่ายๆเงี้ยระหว่างวันอย่างเงี้ยนึกขึ้นได้พี่นุชก็ทำ <coughs> อย่างถ้าพี่นุชแต่งหน้าใช่ไหมไอ้ท่านวดหน้าผากนวดตาอย่างเงี้ย อ่ะก็อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าเราแต่งหน้าใช่ปะล่ะ <coughs> แต่ก็จะทำท่า บริหารคอ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่องแก้มเนี่ยที่ท่าสุดท้ายที่ทำเมื่อกี้เนี่ย ท่าง่ายๆนะคะลองทำดูแต่เมื่อเราทำต่อเนื่องอ่ะ มันจะเห็นผลไม่ใช่ทำวันสองวันแล้ว <laughs> น่าจะตึงใสนะ มันก็เหมือนกับการที่เราออกกำลังกายอ่ะ ก็คือเราก็ควรที่จะทำเรื่อยๆเนาะ พี่นุชจะเป็นคนเสียนิสัยอย่างหนึ่งทาครีมไม่ค่อยทาคอแต่หน้านี่ไม่มีการห่วงเลยนะโบกอย่างเยอะ <laughs> แต่คอไม่ค่อยจะทาลืม ถ้าไม่ลืมก็จะทาส่วนใหญ่ก็จะพยายามเตือนตัวเองว่าไม่ให้ลืม <laughs> สำหรับคนที่ถามว่าพี่นุชกว่า ฝ้าจะหาย กว่ากะพี่นุชจะจางเนี่ยพี่นุชใช้มากี่ชุดแล้วนะ ทำให้พี่นุชต้องกลับไปย้อนดู ก็คือกระปุกที่ไม่ได้ทิ้งนะคะ มี ด้วยกันทั้งหมด5ชุดนะ ที่ทิ้งไปแล้ว คือเป็น2ชุดแรกที่ใช้ นะคะก็เท่ากับ7ชุดนะ7ชุดแล้ว ที่พี่นุชใช้ไป ชุดนี้เป็นชุดที่8นะคะชุดที่8ครีมไข่มุกกำลังจะหมดกระปุกหมดแล้วแหละเหลือติดกระปุกนิดเดียว แต่ตัวเนี้ยหมดทีหลัง ก็อย่างที่ว่าก็คือว่า ขมิ้นทาครั้งเดียวแค่ก่อนนอนใช่ไหมล่ะแต่ไข่มุกอะพี่นุชทาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนไงมันก็เลยจะหมดไว ถ้าอย่างคนที่แบบซื้อเซตแรกไปเป็นเซตแล้วนะคะ ถ้าชุด2สมมุติว่า จะสั่งเป็นแค่ครีมไข่มุก <coughs> ครีมไข่มุกอย่างเดียวก็ได้นะไม่ <coughs> พี่นุชไม่ได้บังคับนะว่าต้องซื้อคู่ต้องซื้อเป็นเซตหรืออะไรอย่างนี้เพียงแต่ว่าถ้าซื้อกระปุกเดียวอ่ะ ก็คือว่ามันจะต้องมีค่าส่งเนาะเพราะอย่างที่พี่นุชบอกว่า กำไรไม่ได้มากมายอะไรกำไรแค่ไม่กี่สิบนะคะเจอค่าส่งก็หมดแล้วอ่ะ แต่ถ้าอย่างเราซื้อถ้าซื้อ2กระปุกอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยก็ยังได้กำไร 20-30 ก็ยังพอให้พี่นุชกินขนมเนาะ แล้วก็จะบอกเลยว่าลูกค้าพี่นุชได้รับของไวแน่นอนนะคะถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยก็ประมาณ ไม่เกิน3วันนะคะพี่แฟดส่งไวมากนะเมื่อก่อนพี่นุชส่งไปรษณีย์เดี๋ยวนี้พี่นุชเปลี่ยนละไม่เอาละ ส่งไวมากนะคะแล้วก็ COD ก็เข้าพี่นุชไวด้วยเมื่อก่อน COD ของ ไปรษณีย์อ่ะโอ้โห รอเงินเป็นอาทิตย์เลยค่ะกว่าจะได้ ของแฟดไม่เกิน3วันเข้าบัญชีแล้ว อ่ะเปิดให้ดูว่า หมดจริงๆนะเนี่ยเซตที่8นะคะเซตที่8ก็คือ อันนี้ยังเต็มกระปุกอยู่นะส่วนตัวเนี้ยหมดก็อย่างที่บอกว่าครีมไข่มุกพี่นุชทา2เวลาอย่างที่ให้ดูนะคะ เซตหน้าใสนะคะ จะใช้แค่นี้นะคะ ก็คือ แค่200 บาท แต่ถ้าเพิ่มนะคะเป็นตัว กันแดดพี่นุชอยู่ข้างล่างไม่ได้เอาขึ้นมาให้ดู เพราะว่าตอนเช้าพี่นุชจะไปแต่งหน้าข้างล่างใช่ไหมคะ ก็เลยเอากันแดดไว้ข้างล่าง กันถ้าเป็นเซตนะคะเซตพี่นุชเรียกเซตกู้หน้านะคะเซตกู้หน้าจะมี บำรุง ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะ แล้วก็จะเป็นขมิ้นไพรผสมบัวหิมะนะคะ แล้วก็เป็นครีมกันแดด เซตกู้หน้าจะอยู่ที่300 บาทนะคะ ถ้าเป็นเซตฟื้นฟูนะคะ เซตฟื้นฟูก็คือแค่2กระปุกนี้จะอยู่แค่200 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีกรณีโอนนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางนะ มีค่าจะส่งเพิ่ม50 บาทนะคะ ถ้าใครเจอคลิปนี้ นะของพี่นุชใน YouTube พี่นุชกราบฝาก กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมนะทำโยคะหน้าบ่อยๆนะ ผิว ช่วยในเรื่องของผิวตึงกระชับนะ ช่วยครีมด้วยนะคะ ช่วยครีมด้วยเนี่ยดูดิ จากคนที่น้ำหนัก 68 นะ ตอนนี้ลดเหลือประมาณ 49 ก็เท่ากับว่าลดไป48 49 ก็เท่ากับว่าลดไป 20 โลอะ แต่ว่าผิวก็ยังตึงได้ขนาดนี้ เมื่อก่อนไม่นะ เมื่อก่อนหน้าเหี่ยว เมื่อก่อนหน้าดูแบบ ร่องแก้มนี่ลึกเลยอะ คือถ่ายรูปอะต้องผ่านแบบ 100แอปก่อนน่ะ ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ถึงจะลงได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องผ่านแอปก่อน เดี๋ยวนี้ก็คือสบายแล้ว ผิวหน้าดีขึ้นเนาะ อัดคลิปได้แล้วก็ ถ่ายรูปเดียวอยู่ เอา <laughs> รูปเดียวอยู่ โอเค วันนี้ไปแล้ว พอหน้า เดี๋ยวก็ <laughs> จะไปหลายทีแล้ว พอหน้าขาวขึ้นใสขึ้นน่ะ คิ้วก็ดูเข้มขึ้นไปด้วยเนาะ จะบอกว่าพี่นุชไม่ได้เขียนคิ้วแล้วนะ 2-3 วันมาเนี้ยพี่นุชไม่เขียนคิ้วละ กันให้มันเป็นทรงแล้วก็ เอามัดคาร่าใสๆอ่ะ ปัดให้มันอยู่ทรง แค่นั้น ก็โอเคแล้วนะ ฝันดีทุกบ้านจ้า